อันนี้ให้ดู ชะอมร้อยยอดที่จัดการโน้มกิ่งลงมาแล้วนะคะ ทำมาพันไว้ มัดไว้ด้วยไม้ตอกเนาะพันให้มันเป็น อะไรที่เก็บง่ายๆนี่ตั้งแต่วันนู้นก็ยอดเริ่มเยอะ ยอดจะออกมาตามอย่างเงี้ยตามกิ่งที่โดนแสงแดด นะคะ แล้วก็เก็บได้ง่าย นี่มันก็จะเป็นช่องเดินได้สะดวกไปเลย ทำเป็นช่องเดินไป นี่จะโน้มให้หมดวันนี้เนาะ